เสียงเอฟเฟกต์ตอนติวได้ปะ
ติดตามครับยกนี้ใครจะโดนหรือใครจะอยู่ใครจะไป
ยกที่สาม
กูกลัวจำหน้าไม่ได้ชื่ออะไร น้องก็เสียงติ้วเนาะ ก็โนติ้วอยู่น่ะ อะไรเนี่ย ขอโทษนะคะที่เสียงดังออกไปเนาะ
ไม่
พอเสียงน้ำกูไหลเจ๊เจ๊ปึ๊บไอ้เชี่ยทุกคนเงียบหมดคืออะไรเนี่ยโอ้
ตัวหนึ่ง
กลายมาครึ่งทางแล้ว
ตัวหนึ่งมันมีคนแชร์โต๊ะน่ะ
เดี๋ยวกูตอบแชทก่อนแป๊บนึง
โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรหอนอ่ะ เหี้ย ห้อง กลางห้องสามเจ้า ยังไม่จบ
ปิดไมค์ดิหมาบ้านใครวะโอ้ ขัดจังหวะมด
เออกูกำลังแย่แย่โลเลยไอ้เหี้ย
ปิดไปดิเฮ้ยพูดแล้วยังจะเออแดกอีก
อุ้ย
นี่ไมค์ใครแตกอย่างวะ หมาบ้านใครวะ
เอ้า หยุดทำไมเนี่ยโอ้กำลังแย่เลยโอ้ไม่เข้าใจ
เลย
เออนะ อะไรคะเนี่ย
โอ้ โอ้
เดี๋ยวผม test เสียงก่อนได้ปะ
อ๋อ
หมาบ้านใครไอ้เหี้ยฟังไม่ออก
ไม่น้องจี้อมนี่ไงไอ้เหี้ย หมาบ้านมันไม่
ไม่ใช่แล้ว
กูจะอยู่อีกแค่ถึง35กูจะ ไปนอนแล้ว
โอ้ยอินโดก็แอคมาแล้ว
อ้อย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 
กูว่าตอนหลังๆนี่เริ่มไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
อืม อ่ะอีอ่ะอ่ะลุกลุกทุกคนคะเราลองมาทำเสียงนี้กันเนาะอู้อ่ะ
วิติดดิกูยังไม่กลับบ้าน อีโนอีซัส
อีใครเปิดอีขี้เดี๋ยวกูต่อยหน้าให้เลยควาย ไหนทุกคนคะเราลองมาทำ
ตกลงหมดเลยเหลือกูอีโนสอง
กัดฟันแล้วก็ ลองพูดตัวอาสิคะ กัดฟันแล้วก็พูดตัวอาดูคะ อ๋อเนี่ย อืม กูอยากรู้ใครเปิด โอ้ เดี๋ยวลองกัดฟันแล้วทำเสียงตัวอาสิคะ อย่างนี้วะ
กูว่ากูบีดเลยอีเด็กเงียบ